ครีม
ตอนนี้อยู่ในช่องปลาร้า FC สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้ว อะไรกันครับเนี่ยอย่างหลอนนะครับ ทำได้ไงอ่ะน่ากลัวสุดๆ อ้าวครูครีมนี่เองอุ้ย
ครีม
เล่นอะไรกันครับเนี่ยอย่างน่ากลัว
ครีมคอขาด
ทำไมครูครีมถึงเป็นแบบนั้นได้ล่ะ แล้วใครกันมาทำแบบนี้กับครูครีมได้
เดี๋ยว
อ้าวไงเป็นงี้ล่ะ
นี่อะไรอ่ะ
แล้วใครกันมาซุกอยู่กับครูครีมเนี่ย
ทำไม
แล้วใครล่ะมาแอบตรงนี้
มีสองคน
อ้าวเราก็ตกใจหมดว่าเป็นอะไร เข้าใจเล่นกันเนาะสองคนเนี่ย
เหรอ
พี่ฟอสก็แอบมาตีเนียนอะไรตรงนี้ก็ไม่รู้
อ๋อ
พี่ยูมาเห็นก็จะยุ่งนะ เข้าใจทำนะโคตรเหมือนเลย เพื่อนๆมีความเห็นยังไงเม้นจบแล้วจ้าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ปลาร้าด้วยนะครับ มุ่งสู่ 50,000 sub เย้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  อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ50,000 sub ไปด้วยกัน